สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บ Job Level สิบ นะฮะ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนคลาสหนึ่ง แล้วก็ระบบ Academy นะฮะ แบบง่ายๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง NCZ ด้วยนะครับผม ไปไปดูกันฮะ เริ่มแรกก็ให้เพื่อนๆสร้างตัวละครก่อนนะฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อ เลือกทรงผมให้เรียบร้อยนะฮะ หรือจะเลือกเพศหญิงเพศชายอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เรานะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวผมตั้งชื่อไปนะฮะ NCZ นะ อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็กดเข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเดินตามลูกศรนะฮะ เข้าวาร์ปไป ปึ๊บ คลิกกดคุยกับสวอตที่นอนอยู่นะฮะ อ่า เขาลุกขึ้นมาปึ๊บ ก็มันจะเป็นการเริ่มเหมือนเปิดรับ quest นะฮะ ให้เรารู้ว่าต้องกด Alternate U นะฮะ เวลาแบบว่าเรารับคงรับ quest เนาะนะครับผม แล้วก็เดินออกมานะฮะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัว กัปตันนะฮะ ก็กด Enter ไป มันก็จะบอกเรานะครับผม เกี่ยวกับการตีโพลิ่งนะครับผมหาไม้นะฮะ คือจริงๆต้องบอกว่ามันก็เหมือนอ่าของคลาสสิกแหละ คลาสสิกนี่คือจะไปเก็บเลเวลใน Training Ground ใช่ไหมฮะ ก็ตี monster ไป แต่ว่าคลาสสามเนี่ยก็คุย เอ็น พี ซี เอาง่ายๆนะฮะ อ่า หลังจากนั้นก็คุยกับ คนนี้นะฮะ กดคุยไปเรื่อยๆ อ่ะ พอหายไปแล้วก็ ให้เราทำการตีโพลิ่งนะครับผม นี่ แล้วมันจะได้ไอตัว wood มานะครับ อ๋อ อย่าลืมกด slash nc ด้วยนะฮะ เวลาที่เรา โจมตี monster นะฮะ อ่า เนี่ยมันจะได้ตียาวๆนะครับ อ่ะ พอหลังจากเราได้ wood มา สอง อันใช่ไหมฮะ ก็กดคุยไปนะครับผม คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เดินเข้าวาร์ปเลย ปึ๊บ อ่ะ คราวนี้มันก็จะส่งเรามาที่ map Eastwood นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เราคุยนะครับผมกับ ตัวกัปตันอีกรอบหนึ่งนะฮะ มันก็จะแจ้งเราว่ามีระบบ Academy นะ นู่นนี่นั่นนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีวิธีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เดินทาง เวลาเราเดินไป อ่า เดินทางไป เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับผม กดยังไงอะไรยังไงนะฮะ อ่ะ ก็ เรารับ quest มาใช่ไหมฮะ พอเราเดินมาปุ๊บ ให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี นักดาบก่อนนะฮะ อ่า กดคุยไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะ แนะนำเรานะครับผม นู่นนี่นั่นนะฮะ อ่า แล้วเขาก็จะให้ Banana Juice มาหนึ่ง อ่า มาห้าอันนะครับ ก็กดไปนะครับผม หลังจากนั้นก็เพื่อนๆจะเห็นเจ้าตัว Shadow ใช่ไหมฮะ ก็กดคุยด้วยนะครับ มันก็จะบอกว่าที่จริงแล้วก่อนจะเลเวลสามสิบเอ็ดอะไรอย่างงี้นะฮะ นู่นนี่นั่นไปก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะ ฮะมันก็จะกลาย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เป็นเป็ดนะครับ ผม อ่ะ แล้วก็คุยไปคุยไปนะฮะ อ่ะ เราก็จะได้หมวกเป็ดมานะครับผม หมวกเป็ดมันช่วยอะไรได้บ้างนะฮะ มันใส่ไม่ได้นะ มันเป็นเรียกเป็ดออกมานะครับผม เอาไว้แบบว่า เอ บี เรานะฮะ หรือว่าแบบสอบถามข้อมูลนู่นนี่นั่นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดมาเนี่ย พอกดมาปุ๊บ หมวกเป็ดมันจะขึ้นมา เราก็กดคุยไปนะฮะ มันก็จะบอกว่าเนี่ย อ่า มีเพิ่ม Blessing เอ จี ไอ อะไรอย่างงี้นะฮะ ถ้าเกิดเรากดใช้มันนะครับผม กดคุยไปนะฮะ เติบโตไปเลเวลสามสิบเอ็ด จะใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ คือต้องบอกว่าไอ้เป็ดเนี่ยมันใช้ได้ถึงเลเวลสามสิบนะฮะ อ่ะ ก็มอบพลังให้ข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ข้าจะไปไหน อัพ stat ยังไง สอนวิธีบังคับเกมให้ข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือถ้าเกิดผู้เล่นท่านใหม่เนี่ยที่แบบอาจจะยังไม่รู้ ระบบการตี monster หรือว่าการอัพ
It sound right, boy.
status ยังไงเนี่ยฮะ เรียกเป็ดมาคุยก็ได้นะครับ อ่ะ ผมกดเลือกรับ เอ บี ไปนะฮะ อ่า มันก็จะ เอ บี ให้เราเดินเร็วนะครับผม อ่ะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตาลุงนะฮะ คุยกับตาลุงไป ตาลุงจะให้แอปเปิลมานะครับผม apple juice นะฮะ แล้วก็จะมีการแนะนำระบบเหมือนเดิมนะฮะ กด Enter ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดกินไปนะฮะ อ่า กดกินเสร็จปุ๊บ กดคุยกับเขาอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เราก็จะได้ Novice มานะฮะ Novice Potion นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆคุยกับ เอ็น พี ซี Formation นะฮะ นี่กดค่าสนใจนะครับ เดินไปตามเครื่องหมายบวกเลยนะฮะ อ่า แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตตรงแมปฝั่งขวาของเรานะฮะ ที่มีจุดกระพริบเนี่ย ให้เพื่อนๆเดิน อ่า เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตามที่มันกระพริบนะฮะ จะคุยฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับผม ก็เอาใกล้ๆก่อนละกันฝั่งขวานะฮะ คุยกับ เอ็น พี ซี ป้ายนะฮะ อ่า ก็คุยไปนะ ครับผม
It sound right, boy.
หลังจากนั้นก็ เอ็น พี ซี ป้ายขวาล่างแล้วก็ซ้ายนะฮะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆสามารถออกไปตี monster เลยก็ได้ถ้าบางท่านแบบ เฮ้ย ไม่อยากจะ อ่า มาเดินคุยอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ผมก็แนะนำนิดนึงว่าเดินคุยมันดีกว่า มันได้ของนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะ แล้วก็ได้จ็อบด้วยนะครับผม อ่ะ กดคุยไปนะฮะ คือการเดินคุยเนี่ยก็ไม่ยากนะฮะ ง่ายๆด้วยนะครับผม อ่า เดินคุยไปฝั่งซ้ายอีกอันหนึ่งนะฮะ
It sound right, boy.
เมื่อเราคุยครบ สาม อัน แล้วก็ให้กลับไปคุยกับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เอ็น พี ซีตัวเมื่อกี้เหมือนเดิมนะฮะ เดินกลับขึ้นไปนะครับผม เพื่อทำการส่ง quest นะฮะ ก็เวลาเพื่อนๆจะดู quest ก็ให้เพื่อนๆกด Alternate U นะฮะ เนี่ยมันก็จะขึ้น quest มาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราสามารถคลิกดูได้อะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวเราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวยามก่อนนะฮะ พอเราคุยกับตัวยามเสร็จปุ๊บ อ่ะ กด Enter ไปก่อน อ่า จ็อบก็จะอัพนะฮะ อ่ะ แล้วก็จะได้พวก potion มานะครับผม หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเดินลงมาคุยกับ เอ็น พี ซี Shop ตัวนี้นะฮะ Shop ปุ๊บ กด next ไปนะครับผม ตัวผู้หญิงนี้นะฮะ เขาจะให้ไอตัว Blue Can มานะครับผม อ่า แล้วเราก็กด cancel ไปนะฮะ เราจะได้ตัวกระป๋องนะครับผม เรียกง่ายๆนะฮะ ตัวนี้มานะครับผม หนึ่งอันนะฮะ ให้เราทำการขายนะฮะ กดขายไปเลย อ่ะ แล้วกลับไปคุยกับเจ้าตัว เอ็น พี ซี เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่า คุยเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ อี พี ได้ไฟวิงมานะฮะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเดินขึ้นไปนะครับผม ด้านบนสุดนะฮะ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ใน Academy นะฮะ เพื่อทำการเปิด อ่า เปิด quest คาฟ้านะครับผม คุยกับคนนี้นะครับผม ก็กด next ไปนะฮะ เขาจะบอกเรื่องรูนมิกาดนู่นนี่นั่นนะฮะ อ่ะ เขาจะได้ให้ของเรามาสวมใส่ก่อนนะฮะ เราก็ใส่ไปนะครับผม ใส่เสร็จปุ๊บคุยอีกครั้งนะครับผม อ่า รับ quest เรียบร้อยนะฮะ รับ quest เรียบร้อยให้เราไปคุยกับเจ้าตัวคาฟ้านะครับผม เราก็เดินไป
It sound right, boy.
คาฟ้าก็อยู่ด้านกลางเมืองเลยนะฮะ ใกล้ๆกันเลยนะครับผม เดินมาตรงกลางนะฮะ อ่ะ ถึงคาฟ้าแล้วนะครับผมอยู่ตรงด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวผมปิดร้านก่อนแล้วกัน ปิดร้านค้าก่อนนะฮะ slash show shop บางทีมันบังเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ อ่ะ คาฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ คาฟ้านะฮะ ก็กดคุยไป Enter ไปเขาจะให้กล่องเราไปทำ quest นะฮะ ให้เราไปส่ง quest แหละนะครับผม เข้าใจแล้วนะฮะ นี่ เขาจะให้เราไปหามอริสนะฮะ
It sound right, boy.
ซึ่งใน อ่า เซิร์ฟเวอร์คลาสสามเนี่ย มันจะมีระบบ Navigator นะฮะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เพื่อนๆสามารถ กดคลิกได้ปุ๊บนะครับผม อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ มันก็จะมีลูกศรให้เราเดินตามไปง่ายๆดีนะฮะ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่า เอ็น พี ซี เจ้าตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็กดตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ ก็เดินไปคุยนะครับผม กด Enter ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะแนะนำเรานู่นนี่นั่นนะฮะ อ่า พอเราคุยเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ quest เรามาต่อ ไปคุยกับ ยู ไอ นะครับผม ยู ไอ ฝั่งด้านตะวันตกนะฮะ ก็กดไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินตามลูกศรไปเรื่อยๆนะฮะ ออกไปปุ๊บ เดินตามลูกศรไปเลยนะฮะ อ่า ลูกศรมันชี้ไปทางตะวันตก ก็คือฝั่งซ้ายนั่นแหละนะครับผม ไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะฮะ เดินไปเรื่อยๆ เนี่ยเราทำแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวก็ได้จ็อบหกแล้วนะฮะ บางทีเราไปตีเองเนี่ยมันอาจจะช้านะฮะ เออ เราทำ quest ไปเถอะนะครับผมได้ทั้งของได้ทั้ง job level นะครับผมไวด้วยนะฮะ ก็เราเดินไปตามลูกศรมันเลยนะฮะ อ่ะ ก็มาถึง ยู อาร์ นะครับผม เจ้าตัว ยู อาร์ ก็คุยไปนะฮะ ก็จะมี เอ็น พี ซี ขึ้นมาสนทนากันด้วย ท่านอาจารย์ข้ากลับมาแล้ว วิธีการดึง skill นะฮะ ขึ้นมา เอฟ สอง เอฟ สอง อะไรพวกนี้เขาก็จะสอนเราไปเรื่อยๆนะครับผม ในระหว่างนี้ก็กด Enter ไปรัวๆนะครับ อ่า กด Enter เสร็จปุ๊บ เขาก็จะ อ่า เราก็จะได้รับ quest แล้วนะฮะ ให้ไปคุยกับ กับ อ่า คิดฝั่งซ้ายนะฮะ อ่ะ เราก็ไปคุยนะครับ เราเดินมาฝั่งซ้ายปุ๊บ ก็จะเจอ
It sound right, boy.
เจ้าตัวนี่นะครับผม ตัวคิดนะฮะ Little Kid นะครับ กดคุยไป เขาก็จะคุยกันนะฮะ สนทนาระหว่าง เอ็น พี ซี เขาจะให้เราไปหาไอ้เจ้าตัวกระต่ายนะครับผม อ่ะ เริ่มหากระต่ายนะครับผม ก็จะอยู่บริเวณนี้แหละนะฮะ ตีไป ปึ๊บ สองตัวนะฮะ มันให้เราตีกระต่าย สองตัว แล้วก็อย่าลืมเก็บใบ curve ด้วยนะฮะ ใบ clover นะครับผม ไม่ใช่ใบ curve พูดผิดนะฮะเมื่อกี้ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็คุยไปนะครับผม แล้วก็ เอ็น พี ซี มันก็จะขึ้นมานะฮะ ก็ยืนฟังนะครับผม ยืนดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เขาจะสนทนากันระหว่าง เอ็น พี ซี คุยกันนะฮะ สายไปแล้วหรือเปล่า ค่าช้าอะไรอย่างงี้นะฮะ
It sound right, boy.
พอคุยเสร็จปุ๊บให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัว นี้นะฮะผมยาวนะครับผม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
บอกคนข้างหลังนะฮะ อ่า เราจะได้ Red Herb มานะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เราเดินกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี เจ้าตัว ยู อาร์ นะครับผม นี่นะฮะ คุยไป อ่า ยู อาร์ เขาก็จะบอกว่า มีอาชีพนู้นนี้นั้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น สวอต โจร หรือว่า อ่า อาร์เชอร์ พ่อค้า อะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นเมด อะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ะ พอเราคุยกับเขาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เราไปส่ง quest กับมอริสนะฮะ ก็เดินเข้าไปเลย กลับไปที่เมืองเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ พอเราเข้ามาที่เมืองนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเดินขึ้นไปตรงจุดที่เราเอาไว้ซื้อพวก อ่า potion ต่างๆนะฮะ อ่า พอมาถึงเพื่อนๆก็เดินเข้าไปเลยนะฮะ เดินเข้าวาร์ปมาปุ๊บ ก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ไอ้เจ้าตัว มอริส นะฮะ กด Enter ไปนะครับ เขาก็จะให้ไอ้ตัวกล่อง ไอ้ตัวกล่องนี้มานะครับผม นี่นะครับผม Combination นะฮะ ห้า อันนะครับ แล้วก็ให้เราไปส่ง quest อ่า กับอีกคนหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ job เรา สิบ แล้วใช่ไหมฮะ เราไปเปลี่ยนอาชีพก่อนดีกว่า ก็อัพ อัพ job ให้เต็มก่อนนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ พอ job เต็มปุ๊บนะครับผม ไปเปลี่ยนอาชีพกันก่อนนะฮะ นี่แหละครับผม ก็คือการเดิน quest ที่ง่ายๆนะฮะ แป๊บเดียวก็ job สิบ แล้วนะครับผม ยังไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนคลาสแรกได้แล้วนะฮะ เออ สบายจริงๆนะครับผม อ่ะ ก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ เข้าวาร์ปไป แล้วก็ให้เพื่อนๆเดินจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะฮะ แต่ผมเดินฝั่งซ้ายแล้วกัน ก็เข้าวาร์ปขึ้นไปชั้นสองนะฮะ อ่า ขึ้นมาชั้นสองก็จะมีห้องให้เราเลือกเปลี่ยนอาชีพนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Sword นะฮะ Swordman เมื่อกี้นะครับ เทควันโด มือปืนนะฮะ gunslinger ใช่ไหมนะครับผม แล้วก็ Mage Archer นะฮะ อันนี้นินจาโจรนะครับผม แล้วก็อาโคพ่อค้านะครับผม อ่า เราจะเปลี่ยนเป็น Archer แล้วกันนะครับ อ่ะ ก็เข้าห้อง Archer ไปนะฮะ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมอัพ job อ่า ให้มันเต็มด้วยนะครับผม นี่นะฮะ ก็กดคุยกับ เอ็น พี ซี ไปนะครับผม ถ้าอยากเปลี่ยนเป็น Archer นะฮะ อ่า แค่เท่านี้เราก็เปลี่ยนเป็น Archer ได้แล้วง่ายๆนะฮะ นี่เขาก็จะให้มานู่นนี่นั่นนะครับ ซองธนู แล้วก็ อ่ะ ธนูนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆเดินลงมาชั้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะเอาไอ้เจ้าตัว เจ้าตัวนี้นะครับผม Combination นะฮะ เอาลงไปส่ง quest นิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ก็ลงมานะครับผมชั้นหนึ่ง เอ็น พี ซี อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับผม กดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไปนะฮะ อ่า โชว์ไอ้นั่นให้เราดูหน่อยนะครับผม โชว์ไอ้นั่น โชว์ไอ้นี่นะครับผม ไม่ได้โชว์ไอ้นั่นนะ อ่ะ กดคุยไปนะครับผม อ่า เราก็จะได้ job เพิ่มนะครับผม แล้วก็ level up อีกนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผม ส่งเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็ให้เพื่อนๆมาคุยกับ เอ็น พี ซี เจ้าตัวนี้อีกทีนะครับผม อ่า สวัสดีข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักกับ Eden Group นะฮะ แล้วก็กดไปนะครับผม แล้วก็ให้คุยกับตัวนี้นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เพื่อ อ่า ลงทะเบียนเป็นสมาชิกของ Eden Group นะฮะ อ่ะ ก็จะได้รับเป็นชุดเซต Eden Group นะฮะ พร้อมกับไอ้เจ้าตัว Mark of Eden Group นะฮะ Mark of Eden Group ทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็เอาไว้กดเข้าใน Eden นั่นเองนะฮะ เผื่อบางทีเพื่อนๆแบบว่าอยู่แมปอื่นอะไรเงี้ย ยังไม่ได้กลับเมืองมากดเข้า เอ็น พี ซี ก็สามารถกดตัวนี้เข้ามา Eden ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีชุดมาให้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าชุดก็ดีเหมือนกัน ใช้เก็บเลเวลได้ยาวๆนะครับผม ยัน เก้าสิบ เก้าสิบเก้า เลยนะฮะ อ่ะ ก็ใส่ไปนะครับ บวกเลือด บวกพลังป้องกันนะครับผม อ่ะ นี่นะฮะ Recover นะครับผม Recovery นะฮะ เอช พี เอช พี นะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้จากระบบจับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เดินมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้นะครับ พูดง่ายๆแบบว่าเราอยากจับ Poring เล็กอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เดินมาคุยกับเจ้าตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้ แต่จริงๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะฮะ แต่ผมแนะนำนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะ ท่านใดที่แบบว่า เอ้ย อยากไปเก็บเลเวลเลยก็ไปเก็บเลเวลเลยก็ได้ฮะ หรือถ้าท่านใดแบบว่า เอ้ย อยากจับไอ้เจ้าตัว Poring เล็กมันน่ารักดีอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มากดได้นะครับ แนะนำไปนะฮะ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี Poring นะครับผม อ่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ Ghosting ก็คุยไปเรื่อยๆนะฮะ กด Enter ไปรัวๆ อ่า เขาก็จะบอกวิธีการจับนู่นนี่นั่นนะฮะว่าเราจับยังไง วิธีฟักไข่กดยังไง ใช้อะไรนะครับผม ถ้าเพื่อนๆบางท่านที่เล่นใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่ทราบระบบก็อาจจะมากดดูก็ได้นะฮะ อะไรอย่างงี้เนาะนะครับ อ่า ก็กดคุยไป เราจะได้แอปเปิลมานะครับผม ให้เรามาจับไอ้เจ้าตัว Little อ่า Poring เนาะนะครับผม กดไปปุ๊บ เวลากด กดคลิก โอ้โห ไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวลองตัวใหม่ นี่เจอแล้วนะฮะ กดไปปุ๊บ อ่า ติดแล้วนะครับผม เนี่ยได้ไข่ Little Poring นะฮะ มันก็จะเพิ่ม อ่า คุณสมบัติตามนี้นะฮะ อ่า ในกรณีที่สนิทนะครับผม เพิ่มฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบ เปอร์นะฮะ ในกรณีที่ความสนิทสนมเต็มที่นะฮะ จะฟื้นฟู เอช พี เจ็ดสิบห้า เปอร์นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยงก็อย่าลืมคุยรับไอ้เจ้าตัวที่ฟักไข่ด้วยนะฮะ แล้วก็มาคุยกับ Poring อีกรอบนึง เอ๊ะ อ่า เจ้าได้ Little มาแล้วเหรอ มันก็จะให้ที่ฟักไข่เรามาโดยที่ไม่ต้องซื้อนะฮะ เพราะเจ้าตัวที่ฟักไข่เนี่ยก็แพงเหลือเกินนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่ระบบ Eden กันก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปใน Eden Group กันนะฮะ Eden Group ก็เข้าง่ายๆครับผม มันอยู่ใกล้ๆกับ เอ็น พี ซี Kaffa นะฮะ กดไปนะครับผม มันก็มีหลายเมืองนะฮะ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใกล้กับ เอ็น พี ซี Kaffa นี่แหละนะครับผม ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะฮะ ก็กดเข้าไปนะครับ เราเล่นตัวใหม่เนี่ยนะครับผม มันใช้ มันสามารถใช้ของที่เป็นในพวก Novice เนี่ยนะฮะ มาแลกเป็นคูปองได้นะครับผม แลกไปคูปองแลกเปลี่ยนสำหรับมือใหม่นะฮะ อ่า นี่ปุ๊บ เราก็จะได้เจ้าตัวคูปอง ticket คาฟ่ามานะฮะ อ่า พอเราได้ ticket มาแล้วใช่ไหมฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนจาก ticket เป็นไอ้เจ้าตัวใบวะ อ่า ใบ teleport ก็ได้นะฮะ เราก็เลือกเอาเป็น อ่า free ticket of warp นะครับผมเนี่ย มันก็จะแลกเปลี่ยนจากคาฟ่าเป็นใบ teleport นะฮะ ก็เอาไว้ใช้ teleport ฟรีนะครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น อ่า เมื่อกี้กดเร็วนะฮะ จะเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Red Potion Novice Potion นะฮะ อ่ะ หรือว่าจะเป็น อ่า Fire Wing นะครับผม แต่ไอของพวกนี้เป็น Novice นะฮะ ไม่ใช่เป็นแบบว่า Fire Wing ที่เขาซื้อขายกันปกตินะฮะ หรือว่าจะเป็นไอตัว B Wing นะครับผม ก็แลกกันมาได้นะฮะ เนี่ยมันก็จะมาแล้วนะครับ อ่า เนี่ยลองแลกนะครับผม แลก อ่า ไอเจ้าตัว Red Novice แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า แค่เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะฮะ สำหรับไอ้เจ้าตัวระบบ Academy นะฮะ แล้วก็ การเปลี่ยน
It sound right, boy.
อ่า คลาสหนึ่ง แล้วก็เก็บเลเวล Job สิบ ใช่ไหมฮะ ก็ ง่ายๆเนาะนะครับผมก็เพื่อนๆ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ลองไปทำกันได้นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ